บทสาธยายเรื่อง อานันทสูตรที่สอง คำถามของพระศาสดา หัวใจของพุทธอุปถาก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค ระโหคตะวรรค ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยสาม เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา อานันทสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่หกแห่งระโหคตะวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าอานันทะในชื่อพระสูตรนี้ คือพระนามของท่านพระอานนท์ พุทธอุปถากผู้เป็นเลิศในพหูสูตร พระสูตรนี้มีความแตกต่างจากพระสูตรก่อนหน้าอย่างน่าสนใจยิ่ง แม้เนื้อหาของธรรมะจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่บริบทและลีลาในการแสดงธรรมนั้น ได้เผยให้เห็นถึงพระปัญญาคุณของพระศาสดา และคุณธรรมอันงดงามของท่านพระอานนท์อย่างที่สุด ครั้งนั้นแหลท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แต่ในคราวนี้พระผู้มีพระภาคกลับทรงเป็นฝ่ายเริ่มต้นสนทนาโดยได้ตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เวทนามีเท่าไหร่ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นไฉน ความดับแห่งเวทนาเป็นไฉน ปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งเวทนาเป็นไฉน อะไรเป็นคุณแห่งเวทนา อะไรเป็นโทษแห่งเวทนา และอะไรเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งเวทนา ท่านพระอานนท์เมื่อได้ฟังคำถามที่พระองค์ทรงย้อนถาม กลับมิได้ทูลตอบเนื้อหาธรรมะโดยตรง แต่ได้กราบทูลด้วยความนอบน้อมว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลายของพวกพระพวกองค์ มีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอเนื้อความแห่งภาษิตนี้ จงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเท่านั้นเถิด ภิกษุทั้งหลาย ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ เมื่อนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ถ้ากระนั้น เธอจงฟัง ใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว แล้วจึงได้ทรงแสดงธรรมเรื่องเวทนา เหมือนกับที่ทรงแสดงไว้ในพระสูตรก่อนหน้าทุกประการจนจบความที่ว่า ราคะโทสะโมหะของภิกษุผู้ขีณาสพย่อมระงับไป
หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง คำถามของครู คือการทดสอบและเปิดทางสู่ปัญญา การที่พระพุทธองค์ทรงย้อนถามท่านพระอานนท์ด้วยคำถามเดิมนั้น เป็นกุศโลบายในการสอนที่ลึกซึ้ง พระองค์ไม่ได้ทรงถามเพราะไม่รู้ แต่ทรงถามเพื่อทดสอบความเข้าใจของศิษย์ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการทบทวน และเพื่อเปิดโอกาสให้ศิษย์ได้แสดงภูมิธรรมของตน นี่คือวิธีการของบรมครู ที่ไม่เพียงแต่บรรยายธรรมฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่ยังสร้างปฏิสัมพันธ์ เพื่อให้การเรียนรู้นั้นฝังลึกลงไปในใจของผู้ฟัง สอง หัวใจของผู้ฟังธรรม คือมีพระศาสดาเป็นรากฐาน ว่าคำตอบของท่านพระอานนท์คือแบบอย่างอันสูงสุดสำหรับพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านไม่ได้ตอบเพื่อแสดงภูมิรู้ของตน แต่ท่านกลับชี้กลับไปยังต้นกำเนิดแห่งความรู้นั้น วาจาที่ว่า มีพระบาลีว่าภัคควังมุลกาโนพันเตธัมมา ซึ่งหมายถึง ธรรมทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคเป็นรากฐาน นี่คือการแสดงออกถึงความกตัญญู ความเคารพ และความถ่อมตนอย่างที่สุด เป็นการยอมรับว่า ความรู้ทั้งปวงที่ตนมีนั้น ล้วนมาจากพระองค์ผู้เป็นพระบรมศาสดา ทัศนคติเช่นนี้ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้บุคคล สามารถรองรับพระสัทธรรมไว้ได้โดยไม่ตกหล่น และไม่ถูกอหังการะมะมังการเข้าครอบงำ สาม ธรรมะเรื่องเดิม แต่ให้ผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แม้เนื้อหาของคำตอบที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเป็นเรื่องเดิม แต่การได้ฟังธรรมเรื่องเดิมนั้นอีกครั้ง ภายหลังจากที่ได้แสดงความนอบน้อมอย่างสูงสุดไปแล้ว ย่อมทำให้ธรรมนั้นซึมซาบเข้าสู่จิตใจของท่านพระอานนท์ได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เปรียบเสมือนการเตรียมภาชนะให้สะอาดหมดจดดีแล้ว จึงค่อยรองรับน้ำอมฤต พระสูตรนี้จึงสอนให้เราเห็นว่า การศึกษาธรรมนั้นไม่ใช่เพียงการแสวงหาความรู้ใหม่ๆเท่านั้น แต่การหมั่นทบทวน ทรงจำ และพิจารณาธรรมเรื่องเดิมด้วยหัวใจที่เคารพและนอบน้อมอยู่เสมอ คือหนทางที่จะทำให้เราเข้าถึงรสแห่งพระธรรมได้อย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร